เย็นๆแล้วมาเดินเล่น เราไปวิ่ง ขี่รถดูข้าวโพดกันนะคะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับพี่ถังเงิน พี่ถังเงินมาดูข้าวโพดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นข้าว ข้าวที่เราทำนะคะ ไป จะข้ามไป ไปดูโอ้รถรถรถถังเงินห้ามโดดนะลูก เราจะไปฝั่งนู้นกันรถแรงนะคะ นั่นก็ข้าวที่เราทำนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะลงไปดูข้าวโพด กี่วันละแปดสิบวันแล้วมั้งจะแปดสิบวันแล้วมั้งเราปล่อยแล้วอ่ะ โอ้ย น้ำขัง ลมจะมั่งถังเงิน เอาแล้วนะ แอ่งน้ำด้วยล่ะ นะหมาก็นั่ง เอาละถังเงิน เอา เอาอ่างก็เละ ก็อยากจับโทรศัพท์อัดคลิปหมาน้ำฝนตกทุกวันเลยนะคะ เราจะมาดูข้าวโพด ข้าวโพดเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ของเราเป็นฝักละ แปลงนี้เป็นฝักแล้วค่ะ ปล่อยแล้วไม่ฉีดอะไรแล้วค่ะจะวิ่งดูสวนดูทุ่งของเราไปนะคะ ข้าวโพดกำลังเป็นฝัก อีกแปลงนึงก็กำลังออกดอกตามกันมานะคะ อ้าวกระโดดเลยเหรอพี่ อืม เราก็จะไปดูข้าวโพดแปลงนี้กันนะคะจะลื่นไหมนี่เป็นอะไร ฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย ขอเช็คดูข้าวโพดแปลงนี้กันนะคะ ไหนดูฝักดิ ฝักประมาณนี้นะคะ แปลงนี้ไม่ทำอะไรแล้วค่ะ ปล่อยไว้แล้วค่ะ แอบดูฝักหน่อยสิคะแอบแอบดูฝักนะคะมาดูข้าวโพดกันนะคะ ข้าวโพดแปลงนี้ของแคทเองกำลังจะได้ น่าจะใกล้ไปทางแปดสิบวันแล้ว พาพี่ถังเงินมาเที่ยวด้วยนะคะ เราดูสิ นี่ซา ผสมบูรณ์ก็จะยาวๆหน่อยนะคะ ราคาเป็นไงบ้าง ราคาเขาว่าลง ลงเรื่อยๆ ไม่เป็นไร มันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะคะ เราก็ต้องทำใจ ราคาจะเป็นไงช่วงที่เกี่ยวก็แล้วแต่ ดวงนะจ๊ะ อย่าไปคาดหวังอะไรมาก เราจะได้ไม่ผิดหวังนะคะ เราก็ทำของเราให้ดีที่สุดของเราไปค่ะ ดูแลให้มันดี มันก็มีได้ ไม่ไม่เสียก็ดีแล้วค่ะ เนาะ ไม่ขาดทุนก็โอเคละ อย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์นะคะ ไปคาดหวังกับราคาข้าวโพดมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะผิดหวังเอา ไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวังนะคะ ได้เท่าไหร่เราก็ รอลุ้นดูตอนเกี่ยวเอา ไม่มีใครรู้อนาคตล่วงหน้าหรอกเนาะ วันนี้มันอาจจะลง หรือมันจะอาจจะลงกว่านี้ หรือมันอาจจะขึ้น เราก็ไม่รู้ได้นะคะ ทางที่ดีเราก็ทำของเราไป มีอะไรทำก็ทำไป ไปคาดหวังกับราคามันมากเลยค่ะ ไม่คาดหวังเราก็ไม่ผิดหวัง ใช่ไหมหมาน้อย พี่ถังขา พาหมามาเที่ยวเล่นนะคะ จริงๆจริงๆจริงๆลูกชายลูกชายหนูเมื่อกี้หนูชนโทรศัพท์ร่วงไปทิ้งแล้วนะลูก โอ๊ย เจ็บจังเลยอ่ะลูก โอ๊ย กลับยัง หายกลับยังลูก กลับยัง เว้ย เจ็บนะ ไอ้ลูกชายอ้ายเจ็บนะลูก เจ็บนะลูก ชอบเล่นอย่างเงี้ยหนูอะ ไม่เจ็บเจ็บปับ ปับ ปับ ทุ่งข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นแปลงเล็ก แปลงเล็กคือ แค่ห้าไร่นะคะ เอ้ยโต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 โอ้ยชอบเล่นทะลึ่งตึงตังวะลูกอ่ะโอ้ยเจ็บ ลูกชายเจ็บ อย่าไปตีเปี้ยเลย อย่าปีเปี้ยเลยโอ้ยเจ็บทางเอิญเจ็บเจ็บเจ็บลูกเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเลือดแล้วจะเลือดแล้วจะเลือดแล้ว พอลูกเล่นอะไรเล่นอย่างนี้แก เล่นทะลึ่ง ดูความทะลึ่งของนางนะคะได้ไปเที่ยวว่าได้ว่าเป็นอย่างนี้แน่ มาเขาได้เที่ยวอุ้ยเจ็บเจ็บลูกเดี๋ยวถ้าเจ็บนะเจ็บเลือดนะ เจ็บไหม เดี๋ยวกัดมั่งนะ ถังเงินเดี๋ยวกัดมั่งนะมากัดมั่ง มาเอาแขนมาจะกัดมั่ง มา มามามาให้กัดมั่งมา มาเดี๋ยวกัดคืนโอ้ยเจ็บ ถังเงินเล่นให้มันดีๆลูกเดี๋ยวกัดมั่งนะ มา เอาแขนมาเดี๋ยวจะกัดมั่งเลย กัดมากัดกลับนะ กัดมากัดกลับนะ กัดเข้ามาเขากัดกลับเองกลับนะ มาเอาแขนมาจะกัดมั่ง เอามาจริง เอามา ทำอะไรอย่างงี้วะลูก มาดิถังเงินเดี๋ยวจะกัดมั่งนะ มามาดิมาดิมาดิเอาแขนมา มาดิกัดอ่ะเดี๋ยวกัดคืนอ่ะโอ๊ยเจ็บ เจ็บบอกเขาเจ็บ กัดหูเลย โอ๊ยเจ็บ ถังเงินอ่ะชอบเล่นเจ็บๆมากัดหูมากัดคืนมั่งกัดคืนนะ เดี๋ยวกัดคืนนะเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว กัดมากัดกลับนะหาเงินนะ ดีใจดีใจเนี่ยมันได้เที่ยวแล้วมันทะลึ่งอย่างเงี้ยเนี่ย ได้เที่ยวแล้วก็ทะลึ่งอย่างเงี้ยหาเงินอ่ะ อุ้ยเจ็บนะเนี่ยมันใช่ของเล่นไหมแขนนะคนเนี่ย ดูนะคะดูหน้าดูหน้าคนจำปวนนะคะจริงจริง ไปขึ้นรถเถอะขึ้นรถมา กลับบ้าน ไปกลับบ้านเรา